5 4 3 2
แม่กิน
ออกแนวหิวนะคะ
อยากโดดอยากเด่นเวลาเมาอย่างเงี้ยครับตกที่หมดแน่นอนครับ
ถูกต้องครับ
ลุกไปเต้นแน่นอนครับ
ซื้อร้านซื้อร้าน
เป็นคนที่หมาย โอ้โห ข้างหน้าผมนะฮะห้าแยกลาดพร้าวใกล้ๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หลงเลานะครับ ซึ่งอยู่ตรงวิภาวดี ซึ่งใกล้ๆมากๆ ข้างหลังนี้เป็น SJ นะฮะ ซึ่งเป็นSJ Infinity เนี่ย เป็นโรงแรม ซึ่งจอดรถที่นี่ก็ได้ รวมทั้งมาจอดที่หน้าร้านก็ได้ ซึ่งทางหน้าร้านก็จะมี บรรยากาศของหน้าร้านอยู่ ตอนนี้ยามเย็นของวันศุกร์เราอยู่กันตรงร้านหลงเลา ใครที่ไม่เคยมาบอกเลยว่า ตอนนี้เปิดบริการใหม่ อยากจะมาเปิดบริสุทธิ์กันว่าอาหารที่นี่เป็นยังไงบ้าง หลายคนบอกมาว่าอร่อยหลายเมนูเลย ของขึ้นชื่อเพียบ ร้านเปิดตั้งแต่5โมงเย็นนะครับ ใครที่ผ่านมาทางนี้ก็บอกเลยว่า รีบมาตั้งแต่หัววันได้เลย เพราะว่าวงดนตรีเริ่มเล่นตั้งแต่วงแรกตั้งแต่6โมงเป็นต้นไป6โมงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวันนี้ BananaMaxTV เรายกทีมงานกันมา เพื่อที่จะมาชิมเมนูใหม่ๆ ที่นี่นะครับ เปิดบริสุทธิ์กันที่นี่หลงเลาตรงวิภาวดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างที่เห็นอยู่ตอนนี้โอ้มีเป็นรูปแบบบาร์ด้วย ใครที่เป็นคอดื่มขาดื่มนะฮะผมว่าห้ามพลาดแน่นอนเลยเดี๋ยวไปดูข้างในนะฮะโอเค บรรยากาศภายในตอนนี้นะครับ ก็ กำลังคึกคืนเลยนี่ขนาดตอนเย็นนะยังไม่กี่โมงเองแต่ว่าคนจะเต็มร้านอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะเรากันนะฮะ โอเค ตอนนี้บรรยากาศข้างในนะครับ มาดูกันว่าน้องๆได้สั่งอะไรกันแล้วบ้างนะครับ เป็นไงครับคุณฝ้ายคุณสั่งอะไรไปแล้วบ้าง signature
เมื่อกี้ถามพี่พนักงานไปแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่มาแล้วต้องสั่งเลยนั่นก็คือซุกี้โบราณ
สุกี้โบราณ
ใช่ มีทั้งหมูเนื้อแล้วก็ทะเล
โอ้สั่งทะเลให้พี่เปล่า
มีสั่งมาแล้วเราจะครบเซตเลย
โอเค
แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งที่ว่า หยานพริกเส้นเออใช่
ยำวุ้นเส้น
ใช่เขาบอกเป็น signature ค่ะ
เป็น signature ด้วย แล้วมีอะไรอีก
มีอันนี้เป็นเมนูใหม่
นี่คือ
ไส้หวานย่าง
ไส้หวานย่าง
ใช
อ่านเมนู่อ่านชื่อเมนูให้ครบ
งามไส้
งามไส้มาก โอเค
แต่ว่าเหมือนได้ยินว่าพี่เอส เล็งเมนูหนึ่งมา
ใช่
ใช่อันนี้ไหมคะใช่ผัดมาม่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เรามันคอเนื้อขาเนื้อขาเนื้อแน่นอนว่าเมนูไหนที่มีเนื้อเราก็อยากจะกิน
นี้ไหม อันนี้ใช่ไหมคะ แต่มันเป็นทะเลนะคะ
ก็เรียกว่า
นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยเล็งมาจากบ้านเลย มาม่าเกาหลีผัดพริกแห้งทะเล หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมนู เนื้ออาบน้ำเนื้อ
ใช่หน้าแรกเลยหน้าแรกหน้าแรกหน้าแรก
ไหนไหนไหน
นี่
นี่ อาบน้ำเนื้อ แต่ผมอาบแบบสุกๆหน่อยอยากกินอันนี้หนึ่งอันนะครับเดี๋ยว แล้วก็เครื่องดื่มมากมายใครที่เป็นคอดื่ม่
ใช
ขาดื่มเนี่ยบอกเลยว่าเลือกกันไม่ถูกอ่ะทั้งเมนูค็อกเทลทั้งเมนูแอลกอฮอล์เต็มไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับที่หลงเรา ถ้าหากว่าคุณไม่ได้หลงมาทางนี้ ก็อย่าลืมลงมาที่เรานะครับหลงเรา โอ้โห บอกเลยว่าไม่อิ่มไม่เมาไม่กลับเมนูต่างๆที่เราเห็นกันอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะนี่ อันนี้ชื่ออะไรนะ อะไร
เนื้อ
เนื้ออะไรมันบด เนื้ออบมันบด
อ๋อนี่คือมันบดเหรอคะ
ใช่เนื้ออบมันบดนี่ชอบกินมันบดใช่ไหมเอาไปเลยคนเดียว อ่ะส่วนนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมเลงมาตั้งแต่บ้านแล้ว
มาม่าเผ็ด
นั่นก็คือมาม่าเกาหลีผัด
อ่า
ใช่ไหม ผัดซีฟู้ดด้วยแล้วก็ อันนี้เอานี้วางก่อนอันนั้นอะไรบ้าง
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นซึ่งเมื่อกี้บอกมาแล้วว่าหน้าตามันน่ากินมากเพราะว่ามันมีโอ้โหเครื่องมันครบครัน
ใช่
เครื่องเยอะมากเลยนะฮะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้
ไป
ควันฉุยๆเลยอาบน้ำเนื้อนะคะ
อาบน้ำเนื้อ
เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำกันเลยไหม
อาบเลยไหม
อาบเลยไหม
แล้วเราต้องอาบน้ำผู้ใหญ่หรือเปล่า อาบน้ำรดน้ำหัวผู้ใหญ่บ้าง
ลองไหมคะ
นี่จะได้แบบรับน้ำ
ไม่ใช่ อาบ
โอเคมาดูใกล้ๆเดี๋ยวเราจะราดนะฮะนี่อาบน้ำเนื้อ
กำลังเดือดปุ๊บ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 เอาแล้วนะคะ
แน่นอนว่าเราจะเอาเนื้อที่ สดๆที่หั่นมาแบบบางสไลด์น่ากินมากนะฮะ
หนึ่งสอง
น่ากิน
โอ
สาม
มากอ่ะ
เคซึ่งมันมีส่วนผสมเหมือนประมาณอารมณ์เหมือนต้มแซ่บเนาะในหม้อนั้นมีผัก มีหอมมีอะไรหลายอย่างหอมเจียว นะฮะเอาให้สุกนะโอเค นั่นแหละสวยงามกลิ่นต้มแซ่บมาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วรู้สึกมันจะเข้มข้น
เยอะไป
อ่ะโอเคปิดไว้ผมเชื่อว่าเมนูนี้เป็นหนึ่งเมนูที่ผมถ้ามาต้องสั่ง แหม
เมนูต่อไปนะคะ
โอเคครับ
เมนูเด็ดพ่วง
อันนี้คืออะไรนะ
ถูก
ปลาไข่ชุบแป้งทอดค่ะ
โอ้โห
ใช่โอ้ย
เป็นอีกหนึ่งเมนู
อ้าวแล้วดูมันนี้เป็นยังไง
มันต้องพร้อมจะเปิดนะครับ5 4 3 2
โอ้ อุ้ย
เป็นไงบ้าง
มันหอมอ่ะ
ใครเห็นอะไรตรงไหนบ้าง ไข่เริ่มสุกแล้วนี่
แล้วก็
แล้วนี่แน่นอน
จิ้มอยู่บนเส้น
อืมอันนี้คือสุกี้โบราณ
ผมจะตักให้ดู สุกี้โบราณ
ใช่อุ้ย อุ้ยมันดูเป็นสุกี้แบบถูกต้องอ่ะ
นี่ ไข่ ว้าว น่ากินมาก
คนเลยค่ะคนเลยค่ะ
เขามีตรงนี้ด้วยนะ
แยกวุ้นเส้น
เดี๋ยวไว้ตักใส่จานของใครของมันเนาะใครอยากกิน
ได้ แล้วก็น้ำจิ้ม สีน้ำจิ้มมันแบบมันน่ากินมากอ่ะ
เข้มข้นอ่ะ สุดยอด
เราจบกันที่อาหารไปแล้ว
พร้อมแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจะมากินโชว์พร้อมนะฮะ เราจะเริ่มจากอะไรดีทุกคนกำลังดูกันอยู่นะฮะผมขอเริ่มจากนี่เลย
เริ่มจากผัดมาม่า ไม่เป็นไร
มา พร้อม น้ำลายไหลเลยอ่ะ ขอปลาหมึกด้วยนะ นี่
อุ้ยร้อนร้อน
เผ็ด
จริงเหรอ
นี่แหละมาม่าเกาหลีมันต้องเผ็ดอย่างนี้ แต่ถ้าคุณไปหาซื้อมาม่าเกาหลีในมินิมาร์ทไม่ได้อย่างนี้หรอก ไม่กิน
ออกแนวหิวนะคะ หิวหรือเปล่า มันถูก
มันเจ้มจน
ใช่แล้วบอกเลยเมนูนี้อาจจะเป็นเมนูโปรดของพี่เอส
แน่นอน คืออันนี้บอกแล้วเล็งมาตั้งแต่บ้านแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวลองดูนะ บอกเลย
เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมาก
อย่ามุดเส้นอย่ามุดเส้นมา
อายำวุ้นเส้น ขออนุญาต
อ่ะเชิญก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คือประกอบ
ประกอบ
เป็นไงล่ะ
อร่อย
อธิบายให้ตากล้องหิวหน่อยเป็นยังไงบ้าง
มันเปรี้ยวแบบถูกต้องอ่ะ เปรี้ยวหวาน เค็มไม่ เผ็ด
ดูหน้าตาดีๆดูหน้าตาดีๆ
เข้มข้น
ดู
เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะนี่
จริงเหรอ
อะไรอย่างนี้
มานี้ดีกว่ามานี้ดีกว่า
อร่อย
ยำวุ้นเส้นก็ว่าเด็ดผัดมาม่าก็ว่าเด็ด
อือหือ
อันนี้
สุกี้
คนแรกมาคนแรกเลยไหนคุณพี่เอสลอง
อืม
ไม่หนูไอชิม
เอาให้ครบเซต เอาวุ้นเส้นใส่ถ้วยแล้วตักน้ำซุปราดลงไปในถ้วยสิใช่อ่ะทุกคนดูนะคะ
เอางี้นะ เดี๋ยวนะ
เราอาจจะมานานแล้วหรือว่า
เรามานานไปหน่อย
ใช่เอามานานแล้ว
วุ้นเส้นตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะตักน้ำซุปราดลงในถ้วยก็ได้นะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าวุ้นเส้นอ่ะเขาลวกมาสุกอยู่แล้วแต่ว่าเขาแยกไว้ให้เรา
สุกี้ที่ดีนะฮะ ผมบอกเลยว่า เครื่องปรุงอ่ะมันสำคัญมากโดยเฉพาะ
ใช่
<laughs> กุ้งหมึก โอ้น้ำจิ้มไม่ต้องเลยอ่ะมันปรุงมาอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
คือมันข้นแล้วเหรอคะ
อร่อยมาก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหนูไม่เคยกินซุกี้รสชาติแบบนี้ที่ไหนเลยอ่ะ
ใช่ไหม มันอร่อย แต่ผมบอกเลยว่าสายเนื้อเนี่ยเมนูเนี่ยห้ามพลาด
อุ้ยนี่น่ากินมาก
เนื้อแล้วก็มันบด นี่
ไม่รู้ว่าเนี่ยต้องใช้ช้อนตักกินรวบทีเดียว
ผมไม่กินมันบด ผมก็เลยจะกินแต่
นั่นไงพี่เอฟเป็นกินแต่เนื้ออ้าว
เฮ้ย มันแบบเปื่อยยุ่ยแบบ
Medium rare medium rare
มันดูนุ่มนิ่มแบบ
ใช่ นี่ ดูอันนี้นะ
อุ้ย
ดูเวลาตะเกียบมันหนีบเสร็จเป็นไง มันเข้าไปอยู่ข้างในเลยแบบแค่หนีบนะหนีบเบาๆอ่ะ คือมันเปื่อยยุ่ยขนาดนี้แล้วนะฮะดังนั้นเวลาเรากิน มีเดียมแร
จริงเหรอคะ มันจะร่วงไหมมันจะร่วงไหม กล้องไหน เนี่ย อุ้ย
มันเป็นยังไง
หน้าตาเขาเปลี่ยนไปขนาดนั้น
มันเป็นยังไง อร่อยจนทุบเลยค่ะ
แม่เนื้อมันแบบ
อ่ะ นี่คนไม่กินเนื้ออดไปคนไม่กินเนื้ออดไป
เนื้อมันเด้งมาก
ทุกคนครับ
มันบดเนียนมาก
เรากำลังพลาดแล้วฮะ เรากำลังจะทำให้อาบน้ำเนื้อกลายเป็นต้มเนื้อเปื่อยไปหมดเลย
แทนแทนแทนว้าย
อุ้ยอุ้ย
ผมบอกแล้วจริงๆไม่ได้แกล้งให้มันสุกขนาดนี้แต่ว่าผมเป็นคนกินเนื้อสุกนะฮะผมไม่กินเนื้อดิบ
อุ้ยอันนี้เขามาให้ปรุงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แต่เราจริงๆแล้วต้องใส่เข้าไปแต่ว่าผมขอจิ้มแล้วกัน
เอามือ
สูตรใครสูตรมัน อร่อยน้ำจิ้ม
จริงเหรอคะ
สูตรเด็ดอยู่นี่
ไปที่ลง
สูตรเด็ดอยู่นี่
จริงไหมคะ
อ่ะอร่อยมาก
ทุบโต๊ะ
ขอปลาหน่อยครับปลา
ปลา
ต่อเนื่องกันเลย
ปลาไข่ชุบแป้งทอดเขาไม่ได้มาแบบดิบๆ
วิธีการกินปลาตะเกียบช่วยไม่ได้ฮะมันต้องใช้มือ
โอเคค่ะ ได้
คุณจะรู้ว่า
ต้องจิ้มด้วยไหมคะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ความกรอบนี่ความกรอบเห็นป่ะ
ว้าย
พร้อมตากล้องหายไปไหน ตากล้องหาย หลังจากที่ตากล้องไปเปลี่ยนแบตมาปรากฏว่าผมกินไปแล้วครึ่งตัว นี่จิ้มเรียบร้อย
อร่อยไหมคะอันเนี้ย
ขอเวลาเคี้ยวก่อน
โอเคหนูชิมเลย
อุ้ยอันนี้อร่อย
อร่อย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  แน่น
อย่างดี
ยาว
ไข่แน่นมาก
ปลากรอบกินได้ทั้งตัวใช่ไหม
ใช่
ตัวนะ เดี๋ยวเรา มาละเลงกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเรามาดูดนตรีสนุกสนุกวันนี้ สี่วงนี่วงนี้แหละนี่วงแรกนะมีสี่วง เพลงสนุกสนุกเพราะๆแน่นอนตามนี้ แต่งตัวมาหล่อมากเลย
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สเป็น Operation Manager นะครับ
อ๋อ
ก็จะดูแล Operation ครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำค็อกเทลนะครับตอนนี้ตัวแรกนะครับ
นะครับ
ตอนนี้จะ inspiration มาจาก หงอคงครับหงอคงก็คือไอตัวข้างบนจะเป็นแมลงครับ แล้วก็เผาให้มันเหมือนคล้ายๆขนลิงครับใช่ แล้วก็เหมือนปุยเมฆที่หงอคงวิ่งอยู่อะไรประมาณนี้ครับส่วนตัวนี้แล้วกันครับ ตัวนี้ชื่อ Midsummer ครับ
นี่ summer
เพื่อจะให้กลิ่นอายของความเป็นแบบอารมณ์ summer กินเย็นๆ แต่ว่าจะมีความ smoke ของเหล้าเม็กซิโกครับตัวนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
เยี่ยมครับ น่าลองน่าลอง
ส่วนตอนนี้ผมจินตนาการมาจาก
ครับผม
เรื่องดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลนี่เดี๋ยว หน้าตาอย่างนี้เกิดทันเหรอครับดราก้อนบอล
นิดนึงครับนิดนึงครับนิดนึงนะนิดนึง
นี่น่าจะอายุ 20กว่าๆเองนะ
โอ้ยใช่ครับ
ใช่หน้าตาบอกอย่างนั้นดราก้อนบอลต้องรุ่นผมนะครับ
ผมเกิดตอนแบบเพิ่งจำความได้นิดนึงใช่ครับ
เอาเหรอ มาจากตัวไหนฮะตัวไหน
ตัวนี้จะมาจากตอนที่ โงกุนวิ่งอยู่บนตัวมังกรนะครับ
อ่าฮะ
แล้วผมนึกภาพ ตัวนี้ขึ้นมาให้ออกเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่ อ๋อมีแบบตรงนี้
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสวรรค์ของ ประเทศจีนเขาเรียกอะไรก็เลยใช้วาฮาร่าของ
อ่าฮะ
เทพนอร์ท
ครับผม
เป็นชื่อแทนครับ
เพื่อจะไปหาลูกแก้วทั้งเจ็ด
ใช่
แก้วมังกรแก้วมังกร
ประมาณนะครับประมาณนะครับ
ดราก้อนบอลอันนี้ทำหน้างงกันเด็กๆเด็กๆครับ
ไม่ทันไม่ทัน
เคยดูเหรอโอ้โห
ไม่ทัน
ทัน
เดี๋ยวก่อน
สุดยอด
ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ชื่อว่าหลงเราเลยครับ
ครับผม
หลงเรา
หลงเราก็มาจากชื่อร้าน
อ๋อหลงเราเลย
ที่แปลว่าบ้านมังกรครับ ก็ใช้เป็น
หลงเราแน่ๆกินแล้วหลงมากนะ
อ้าวเป็นอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็จะใช้แก้วมังกรสีชมพูเพื่อสื่อถึงร้านแล้วก็สื่อถึงวัตถุดิบที่เป็นมังกรอยู่ในนี้ครับ
อ่าฮะ อ๋อครับผม
ก็ตั้งชื่อว่าหลงเรา
หลงเรานะครับ
ง่ายๆแล้วครับตัวนี้นี่เป็น signature ตัวเด่นนะครับ
ตัวเด็ด
ใช่ครับ
Signature
ตัวนี้เป็นชื่อเซียนขี้เมาครับ
ฮะ
อะไรนะคะ
ตัวนี้เซียนขี้เมาครับ
เซียนขี้เมา
อ๋อ
ใช่ครับทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ดื่มง่ายที่สุดเพราะว่าเซียนขี้เมาส่วนมากอ่ะ จะคิดว่าเหล้าแรงอ่ะเหล้าแรงทางรสชาติอ่ะจะเป็นอะไรที่เขาชอบแต่จริงๆแล้วอ่ะค็อกเทลอ่ะรสชาติอร่อยแรงหมดทุกตัวครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ตัวนี้คือเซียนขี้เมา
ยังไงก็น่าจะแรงทุกตัวทุกตัวเหมือนกัน
ใช่ครับก็คือเซียนขี้เมาแค่ไหนก็ตายด้วยแก้วนี้ครับ
อันนี้ค่ะพี่
อันนี้โอ้โหนำเสนอมากเลย
ตัวนี้ชื่อหิวแสงครับ
หิวแสง
หิวแสงที่แบบ
มันที่มา
ก็คือ ที่มาที่ไปไม่มีอะไรครับแต่ว่าถ้าคนที่แบบอยากโดดอยากเด่นเวลาเมาอย่างเงี้ยครับตบนี่หมดแน่นอนครับ
ถูกต้องครับ
ลุกไปเต้นแน่นอนครับ
ขนาดเนี้ย
โอ้ย
อันเนี้ยมันเจือจางกว่าเพื่อนหรือเปล่าหรือว่ามันปริมาณก็
มันแอบหลอกครับจริงๆมันความเข้มมันเท่ากันหมดแล้วครับพี่
โอ้โห น่ากลัวเลย
แต่ว่าความง่ายตัวนี้จะกินง่ายครับ
แต่ก็ต้องกินหมด
ทั้งหมด
กินแล้วแบบ
นี่อยู่ในแสงแน่นอนครับพี่
สุดยอดสุดยอดขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นี่ หิวแสง ไม่หิวน้ำ ไม่ได้หิวแสง
ซื้อจ้าซื้อจ้า
เป็นคนชิบหาย ดีฮะ สำหรับคนที่อยากจะเมาผมบอกเลยว่า หิวแสงเถอะเพราะว่ามันเค็ม
อยากจะหิวอยากจะหิว
มันไม่ได้เบาๆนะมันหนักเหมือนกันนะ
อันนี้เมนูอะไรนะ เซียน เซียนไอเนี่ยเซียนเลยนะ
เซียนเมาเหรอ
เซียนเมาสักอย่างเซียนเมาเหล้าเซียนสักอย่างหนึ่ง
ขออนุญาตนะคะทุกคน
อ่ะลองดูดิ
โอ้ขออนุญาตขออนุญาต
โอ้ยเมาแล้วไม่เซียนหรอก
อุ้ย ไม่แต่อันนี้กินง่ายจริง
เอาจริงเหรอ
อันนี้กินง่ายจริง ลองไหมคะ
อ่ะลองนะเฟส
มันน่าจะง่ายจนแบบ ง่ายจนแบบว้าว
ใช่ไหม เอาไม่เหมือนกัน
ไม่คือเวนไม่ใช่สายค็อกเทลไง มันดูน่าจะกินง่ายสุดแต่มันก็ยังมีกลิ่นแบบ
กิน
กลิ่นเหล้าอ่ะ
นะฮะ
ลองอันไหนต่อ
เฮ้ย
อันนี้
หลงเราพี่ต้องลองหลงเราหลงเราหลงเรา หลงเรากินแล้วจะหลงเรา
ไม่หลงไปเลยหนูว่า
เกือบสำลัก
คนหรือเปล่าคนหรือเปล่า
หลงเรา ต้องคนเหรอ หรือว่าเขาต้องดูจากรูนี้ป่ะ
ใช่จริงๆอันนี้คือหลอด
เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
จริงเหรอ
อ่ะลองลองลอง
เอาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ มาหลอกคนแก่ อ่ะโอเคครับ หอม
แต่สีมันน่าจะแบบสีหวานๆน่าจะทานง่ายอ่ะเฟชชี่อ่ะเฟชชี่เฟชชี่อยากลอง
ลองดูลองดู ลองดูลองดู
โอเค
ดูจากหน้าก็รู้
น่ากลัว
นิดเดียวนะ
เว้ยเว้ย
ตกใจแรงเหลือเกิน
ลูกแรงเกินหนู
เว้ยอันนี้รู้สึกว่ากินง่ายมาก
จริงเหรอ
คือมันเหมือนกินน้ำผลไม้เฉยๆนะอันเนี้ย
เราต้องรีบแล้วล่ะอันนี้คืออะไรนะ ที่บ้านผมเรียกว่าสมลม
อะไรมิกมิกอะไรนะมิกมิกอะไรนะมิกมิก
mix fruit อะไรสักอย่างผลไม้เยอะ
สักอย่างมิกมิก
นี่ ผลไม้หลายอย่างรวมกัน
อันนี้น่าจะหวานอร่อยทานง่าย
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีความแบบ ผลไม้อันไหนสักอย่างที่มันมีความ
กีวีหรือเปล่า
แปลกๆแปลกๆ
เฟชชี่ลองอันนี้น่าจะ <laughs> ถูก หน้าตาคือ แรง
อันนี้กับนี้นี่ว่าคล้ายกัน
อ่ะเหรอ
นะแล้วไอ้ดราก้อนบอลน่ะแก้วมังกรเราเนี่ย
คล้ายๆกับเซียน หนูว่า
ด้วยมันมี layer
อันนี้เด็ด หนูว่าอันนี้เด็ดแน่ๆ พี่เขาตั้งใจคิดขนาดนี้มันต้องเด็ดแน่ๆเลย
ทุกคนเชื่อไหมเมนูที่นี่มี story หมดเลย
อันนี้ดราก้อนบอล นะครับ
กินแล้วปล่อยพลังขึ้นเต่าได้ มาแล้วพลังมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ข้างล่างคือเสาวรส
อ๋อ
ของโปรด
เฮ้ย อันนี้เหมาะกับเฟชชี่
อุ้ย จริงเหรอ
อันนี้กินง่าย
พลังขึ้นเต่ามาเลยปะ
อันนี้เฟชชี่ชอบ
อุ้ยอุ้ยจริงอุ้ย
ไม่อุ้ยทุกอันอ่ะ
อันนี้เก็บไว้ก่อน
โอเค
อันนี้
ฮะ
อันนี้ที่เด็ด
ยังเหลืออีกเหรออันนี้เรียกว่า
อะไรนะอะไรอะไรควงๆนะ
อะไรหงอคง
นี่ก็ดราก้อนบอลอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หงอคง
ตำนานหงอคง
ไม่มันเรื่องเดียวกันไง
ตำนานหงอคงใช่
หมอคงอ่ะคืออยู่ในเรื่องดราก้อนบอล
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
นี่ไงบอกเกิดทัน คือเรา
อ้าวแม่ไม่เหรอ
เราเอาแฟกมาคุยกันนะคะ
มันมีความหอมของกาแฟอยู่ข้างบน
อ่า
อะไรก็อะไรเหมือน มอคค่าหรือสักอย่าง
เหมือนหนูอ่านมันเป็นอะไร
ไอเนี่ยไอฟองข้างบนอ่ะ
มันเป็น แมลงบ้าง
เออ เรียกไม่ถูก
อุ้ย
มันเป็นยังไง
อุ้ยอันนี้หอมมาก
ผมว่าเมาแล้วครับ เมาแล้ว เป็นไงผมบอกแล้ว วงดนตรีที่นี่4วงนี่แต่ละวงนี่แบบ สุดยอดทุกวงนะครับ
ว้าว
ไม่เว้นแม้แต่พนักงานเสิร์ฟเบียร์ของเรานะฮะ นี่เนี่ยพนักงานของเรานะครับ บอกเลยว่าที่นี่บริการดีทุกระดับประทับใจนะครับดนตรีเพราะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ มาใช้บริการกันได้ที่ หลงเลานะครับ หลงเลาหลงเลาตรงวิภาวดี ซึ่งวันนี้ผมจะทิ้งท้ายไว้กับเมนูล่าสุดที่น้องๆสั่งกันมานะฮะ ผมบอกเลยว่า ผมไม่กินผักนะครับ ดังนั้นผมจะกินแต่เนื้อ
ตะเกียบตะเกียบ
ต้องลองต้องลอง นี่ ว้าว
ว้าว
ว้าว มันไม่ได้มีเดียมนะ มันแรเลยฮะ
อันนี้ medium rare ค่ะ
medium rare เหรอ อันนี้คือมันคือ medium rare
มีเดียมแล้ว
medium rare เดี๋ยวเอาเป็นว่าปกติผมจะไม่กินเนื้อแบบดิบๆประมาณนี้นะ แต่วันนี้เพื่อหลงเลา ผมจะจัดให้อย่างงามๆ ลองดูนะฮะ 5 4 3 2โอเคนะฮะ เจอกันใหม่นะฮะกับ เปิดบริสุทธิ์
หลงเลา
เทปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ หรือว่ามีอะไรมาให้เราเปิดบริสุทธิ์ต่อนะฮะ ขอเคี้ยวก่อนได้ป่ะ เจอได้ที่ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบบ๊ายบาย